เชิญบ้านไผ่
พบกับไก่เตะจากเส้นประตูขึ้นไปยังไม่ผ่านครับอ้าวมาอยู่ที่รองจิรวัตร
วีรสิทธิ์เก่าบ้านไผ่ บุกไปครั้งแรก บุกกับแมนบุกกับแมน กับสู้
ทุ่มริมเส้นมา
ตรงไหน
อ้าวมาที่มุสตาฟาเจม
ผู้กับณัฐวุฒิให้ผู้กับอุ๋ยต่อให้รองแก้วมองหาใครแล่นกาบอท่านแก้วด้วย ยกแขนไม่ขึ้นนะ ยังโอ้ท่านรองดูเป็นไงโอ้ไม่ผ่านตรงที่หมายสายเสมอครับ
นอกเรายังออกพร้อมกันถ้าไว้ผู้หญิงนั้นชอบเพียงหน้าชอบหลายชายเปลี่ยนไปทุกวันสิ่งที่เลว
ไป ยังอยู่ ยังอยู่ อ้าวต่อให้ไปที่กับเก่งอ้าวลูกนี้ปู ครับก็ปรากฏว่าครับ โค้ช คุณกับเธอทางกราบขวาได้ไหมโอ้ แกว่าจะตอกลูกเส้นข้างในส้นออกเลยเต็มไปหน่อยครับ เล่นยาวไปที่ตาตามาไปแล้วแต่
ว่าเธอไม่รักใจ มาดูงาน ครับสวัสดีครับ
ครับ ในโอกาสนี้ครับ ท่านพลโท บุญเลิศใจประดิษฐ์นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4นะครับผู้บัญชาการในหัวใจของข้าราชการตำรวจภูธร ภาค 4นะครับเดินทางมาถึงขออนุญาตทุกท่านตบมือต้อนรับครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ท่านผู้บังคับการศูนย์สืบ ท่านรองผู้บังคับการ แล้วก็ พี่ น้องๆนะคงไม่มีพี่มั้ง หัวหน้าสถานี ในตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นกันเองและ ปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้นะฮะ ใน การแข่งขันกีฬาและวงรับประทานอาหาร ก็จะ เป็นแนวนี้ไปตลอดฮะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่ทราบก็หลายครั้งของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งผมชื่นชมมาโดยตลอดและอยากให้ทุกจังหวัดได้เป็นแบบอย่าง
รักสิ้นสูญต้นทุนรักก็ไม่เห็น เธอทำเหมือนพี่ไม่มีหัวใจ ใครนะใครที่ทำไม่เป็น ให้เจ้าหมดแล้วพี่ไม่
กับเรียนพี่เลิศ ทาง ผู้การศูนย์สืบนะครับพี่น้องเพื่อนข้าราชการตำรวจนะครับพร้อมทั้งแม่บ้านบางส่วนนะที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ฟังพี่เลิศร้องเพลงแรกเนี่ย พี่คนนี้นะมีแต่ให้ ถ้าจริงตามที่ผมบอกเนี่ยตบมือให้พี่เลิศตรงนี้เนี่ย ให้จริงๆนะพี่เลิศให้ความอบอุ่นกับพี่น้องตำรวจเรานะครับ